มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จะกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุดขอบฟ้ากำแพงเกศสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรคำชี้คำพรก่อนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่แต่ว่าหัวใจ
ขอบคุณครับ FC จากกทมหรือว่าทุกจังหวัดเนาะครับที่กดไลค์กด
น้องบ่
กำแพงเจ็ดสัน
แชร์
อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็ฮักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
บ่ดินบ่ฟ้า อายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยังเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตของคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ขอฝากไว้นะครับคาดสิแมนคู่เด้อ อยู่ไกลแสนไกลมาบอกไทย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับอยู่ในคู่วันนะครับ
โชคดีเนี่ยฟังสดเนาะ
จังหวัด
กำแพงเจ็ดสัน อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชี พสลายคำสุดท้ายก็คือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนะเด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า ลำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
บ่ดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้น้อสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุน น
ส่วนให้ FC นะครับทางจังหวัดแพร่ครับผมครับให้รางวัลปู่กับย่าเนาะครับสาธุสาธุ
อ่า ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อจากจังหวัดแพร่
ครับผม
ค่ะเพิ่นมาจากทางไกลนะคะลูกหลานปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮางวดที่สองแล้วค่ะเพิ่นมาค่ะ
อันนี้
มีอาหารการกินพร้อม
เลขแบ่งร้อยผม737
นี่
ครับ
737
ก็ตามเรียกอันนี้739
73ครับ
แต่ว่ามาจากหมองกัน
ครับ
ว่าไปซะแล้วเนาะ
เมื่อจังสี่บริเป็นเลขวัด
ครับผม
นั่งอยู่เห็นเบิ่งบักเขือซื่อๆก็เป็นเรียกได้เลยนี่
ครับผม
นั่งกินข้าว <laughs> คิดหลายนะคะมื้อนี้รู้สึกว่าคิดหลายค่ะระวังความดันขึ้นเด้อค่ะเด้อ <laughs> วันนี้
อดีตรักรักกัน
เอาอดีตรักนะคะอดีตรักกุหลาบแดงนะคะผลงานก่อนล่ำแม่ครูของหวนพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองเตะ
ครับผม งานการแต่งของแม่กู้เพิ่น
ในชุดยังครับในชุดจาก
ค่ะ ค่ะชุด
ผู้ปันสืบตำนาน
ค่ะคู่ขวัญสืบตำนานนะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะอดีตรักกุหลาบแดงค่ะสิเป็นครูเสียงแค้นแทนใจนะคะ
ครูสวนสืบตำนานครับผม ครับผม
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแงยังมันคง ยังคิดถึงครั้งก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่หมาย มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน โพ
อดีตรักกุหลาบแดงนะครับ ครูขวัญสืบตำนานครับ หลายผลงานเพลง
อดีตที่ไกลเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีกับพี่เคยมั่นคำควงอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าหักกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเมืองจันทน์ แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจเคยเพลอคิดทอดความหลังปีไอยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฝากถึงน้องบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอง
ไอ้เอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอ้อย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเก่าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เตือนใช่เอ๋ยใช่เฮาสิกลับตาคงปีหน้าพบกัน
ไอ้หวังหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักน้องอยู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนนั่งอยู่ห้องลำนั่งนอง ที่นางของน้องคอยเจ้า
ครับฟ้อนนั้นสวยงามครับผู้ใดได้เห็นแล้วครับขอให้สุขๆมันมาครับมื้อนี้ เชอะเชอะเชอะ
ค่ะผ่านไปอดีตรักกุหลาบแดงผลงานก่อนล่ำที่แม่ครูแต่งขึ้นมาลองคู่กัน กับอาจารย์สมจิตบ่อทอง
แม่ฟังกุหลาบแดงแล้วก็ต้องมาฟังอดีตรัก
ครับ
อดีตกุหลาบแดงนะครับ
อดีตรักกุหลาบแดงค่ะพร้อมกับเสียงแคนแทนใจอีกผลงานก่อนลำหนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็สิขึ้นหอคุยกับปูนะคะ
ครับผม
แล้วรอโค้งสุดท้าย แต่ว่ามื้อนี้จักสิมีโค้งสุดท้ายบ่มีก็บ่รู้เด้อ รอฟังเด้อผู้อยู่ในกลุ่มก็ได้
ครับผม เสียงแคนแทนใจครับ
ค่ะเสียงแคนแทนใจนะคะ
กลุ่ม แขกก็บ่เห็นมาก กำลังมาก
ครับเป็นผลงานเพลงสุดท้ายนะครับเสียงแคนแทนใจครับผม
ได้ยินข่าวว่าน้อง เอ๋ยละคนที่อายหมายปองเดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ๋ยแก้มเปิ้นเวิน ลืมเสียงแคนบักอายเคยวอนไหวกาบกูเฮา ละกลับมาเด้อ กลับมากราบเด้อท่านเท้าเอ๋ยองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขนลำนำกัน เป็นคู่ขวัญ ถวายพร เมื่อนี้น้อง มีแต่เสียงนกแคนอายเอานำมา ถวายท้าวเวสสุวรรณอันลือสื่อ หรือว่าท่าแต่แผนหรือว่าแนนนอแต่ฟ้า ทลายเอ่ยแม่นบ่มีบุญชัยนี้เอ่ยแม่นบ่ลายสายแน่นเโอ้โห น้อ แฟน อาย เสียงแคนอ้ายเป่าแทนใจ ไว้เมียผู้ใดมาคือไทยแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมานั่งเศร้า มือนี้อ้ายกลับมาบ้านเฮา เมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเก่าแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่าคิดถึงหนุ่มสาวเคยเว้าต่อกัน วันเดือนผ่านเนิ่นนานเป็นปีแต่มาวันนี้หัวใจสะท้านหลายปีผ่านไม่ได้เจอกัน
สาธุสาธุนะครับเด้อ FC ขอขอบคุณขอบคุณ
แทนแฟนไปนั่ง
FC ทุกท่านครับ
คอยอาว คิดฮอดเด้เสียงแคนอ้ายเป่าคิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลาบัดนี้เหลือเพียงความหลัง ที่ยังฟังให้ได้คิดเห็นหน้า อายเอ้ยคงหมดวาสนาที่เราเคยพามากล่าวค้างทุกวัน
จำคำมันน้องกลับมาลืมวันเคยเว้ากับพี่ลานางเอ้ยอายกลับมาเทื่อนี้เสียงแคนเศร้าเข้าใจ เป่าใส่ไผ่กะบอกคือใส่เจ้า ให้ฮักสัมพันธ์บัดนี้มาอมทุกข์เป่าแคนลายลอยใจข่อยล่องลอยตามลมกลับมากราบก้มองค์เวสสุวรรณ เมื่อนี้ลูกพอมีเขา เสียงแค้นเก่าเพราะผู้สาวแต่งงานลูกคิดพอจะขอไว้วานผู้ถึงคนนั้นพาว่า
อายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้างมาชาตินี้คงหมดวาสนา ได้เจอกันแต่มีวันล้างลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้ สัญญา
ฝันของอายจึงเป็นชีพมาลายมาขอไหวองค์ปอนกำยังน้อจังว่าเว้นยังน้อเฮ็ดให้มาพบพ่อดังเป็นเจ้าหักหนีเกิดชาตินี้ฮักไอ้บ่สมหวังอายก็ยังมาหาเขาแค้นบ่อนเจ้า
คุกเข่ากราบองค์พระพีถ้าชาติหน้านี้ขอให้เราคู่กันปู่เอ๋ยหัวใจ ปาน อ้ายเอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสหวังให้บันดาลบุญตา
เสียงแคนอายโอท้าวเวสสุวรรณเคยได้ลำเป็นครูลำถวายปู่เจ้าแต่เข้าที่ร่วมกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงบุญอยู่ในดวงใจ ให้ผู้โดน บันดาลด้วยเถิด
ค่ะผ่านไปนะคะ
สวดนะครับ
ยกบักใหญ่ไปบัดนี้ไปหากินข้าวกินน้ำหาเครือ <laughs> นั่งล่ำค่ะผ่านไปนะคะ
เวลาหมอจอบพอดีกันแดดต้องหน้าผากแปลว่าหอดเวลา
<laughs> แดดกำลังเริ่มส่องแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ขณะนี้ได้8:22 น.นะคะ ค่ะ ให้ว่าเริ่มสิขึ้นฮอแล้วบัดนี้
คือเบิ่ง เวลาเนาะ
<laughs> เป็นเวลาอันสมควรแม่นบ่
แม่นครับผม
ค่ะ
ก็ฝากไว้นะครับ FC ทุกท่านทั้งบ้านนะครับที่กำลังเบิ่งรายการนี้นะครับอยู่ในบริเวณหอปูแห่งนี้นะครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับผู้ใดคิดอย่างก็ให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนานี้ก็แล้วกันให้รวยๆเป็นอัครมหาเศรษฐีทุกท่านก็แล้วกัน
สา
สาธุสาธุให้ได้นำกันได้สุขได้ลาภนำกันนะคะ
ครับผม
ค่ะคิดว่าตัวนี้ก็ให้ขอให้ออกนะคะคิดว่าตัวในใจของเฮานะคะให้ว่ามีแรงบันดลบันดาลก็คือปู่ตาปู่ชีพขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งที่มองบ่เห็นแต่สามารถให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้างได้จนเท่าทุกมื้อนี้นะคะประมาณ8 ปีแล้วนะยิ้ม7-8 ปีนะคะ
ครับผม 8 ปีครับ
ค่ะที่เริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างมานะคะก็เป็นผลสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ครับผม
ปู่กับประทานโชคลาภให้แม่ครูเรื่อยๆนะคะพร้อมกับสายบุญนะคะสายบุญที่เพิ่นมีจิตใจแบบว่าเป็นกุศลนะคะเห็นแม่ครูเฮ็ดแม่ครูสร้างอยากห้อยอยากแขนนำนะคะแม่นสิเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่ามากด้วยน้ำใจของเฮาเฮาบ่ทันมีโอกาสได้รางวัลใหญ่แม่นบ่อาจารย์
แม่น
ค่ะเฮาก็ห้อยแขนนำเพิ่นไปนะคะสิเป็นเงินเล็กเงินน้อยนะคะบ่ได้ว่ากัน
ครับคืออย่างที่พี่น้อยน้องส่งมาทำบุญมาครับบาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่มีสลึงแล้วก็สมมุติเนาะ
อันนี้ <laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
10 บาทก็ถือว่าเป็นกุศลนะครับ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
ร่วมทำบุญนำกัน
มากเลยน้ำใจท่านผู้ใดบ่มีนะคะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำเด้อ
แม่น บ่ได้เรียอะไรผู้ใดครับผม
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำแม่ครูนะคะแม่ครูก็เป็นได้แค่สะพานบุญนะคะหรือว่าค่ะให้ลูกหลานได้มีโอกาสนะคะมีโอกาสได้สร้างมหาเจดีย์บ่แม่นแนวสร้างง่ายนะคะพร้อมกับปู่นาโค
ครับผม
ปู่อนันตนาคราชนะคะพร้อมกับประตูโค้งหอระฆัง นะคะศาลาการประเรียนนะคะพร้อมกับห้องน้ำห้องในนะคะมีทุกอย่างค่ะพร้อมกับคุณนวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะเพิ่นก็ร่วมสร้างร่วมเฮ็ดมานำตลอดพร้อมกับแม่น้อยค่ะหลายผู้หลายคนนะคะที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามพร้อมกับคุณอ่อนนิชานะคะมื้อนี้งวดนี้ขั้นใดเราสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่ปู่กินคือเก่านะคะ คุณออนนิชาผู้ให้เท่าใดก็ค่าเครื่องบิน19ค่ะให้ค่าเครื่องบินคุณออนนิชา19 19หรือ16กับพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
วนวนเวียนเวียนอยู่รอ
ค่ะผู้ลงคนว่าอยากฟังเสียงปู่ค่ะมื้อนี้แม่ครูขออนุญาตปู่ปู่ว่าบ่ทันได้ว่าซั่นคนรอบ่ทันออกจอแล้วว่า <laughs> ให้แม่ครูเว้าแทนนะคะค่ะจักหน่อยลูกหลานเพิ่นก็สิแต่งขันนะคะแต่งขันขึ้นคารวะปู่ค่ะผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะคะ เพิ่นฝากทางนาคน้อยหรือทางแตงโมทางยิ้มมาก็มีนะคะไล่ซื้อไล่เสียงเก่าขึ้นให้ปู่เด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วย
ครับ
บอกว่าที่เป็นยิ้มแล้วรวย
ครับผม
แล้วก็แตงโมพารวยเสียเดียพารวย
ครับ
แล้วก็เกียรติแอแค่รวย
นัชชา
นัชชาพาโชค
น้องไอซ์พารวยนะคะ
น้องไอพารวยต่อจริงใจ
พร้อมกับ ต่อจริงใจบังเสาอยู่เพิ่นบังเสาไห้อยู่ ว่าจักสิเอาตัวใด
เพิ่นมาเพิ่นฝันดีเลยเหรอเมื่อคืนนี่
คำนวณ แล้วมาอ่อนปูอยู่ต่อจริงใจว่าปูเอ้ยสัตว์จุ่มเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยตัวใดเนาะปูตัวเดียวคูรูซะว่าซั่นว่าปูก็เลยว่าตัวเดียวก็มีเก่าตัวเดียวนั่นแหล้วเนาะว่า
สาธุ
ข้าเสียตัวเดียวคูรู
ครับผม
ขอบคุณ
พอกันช่วงต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ
งวดหน้าว่ากันใหม่มื้อนี้ปูเพิ่นแม่ครูเพิ่นสิหอ
ค่ะคุณหมอหาปูนะคะจังไหนเดี๋ยวยิ้มกับแตงโมกับเอกกับพ่อเขียนบันแอร์เพิ่นสิสรุปให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ พิธีรำถวายนะครับแม่ครูกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับรำถวายเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณบ่ว่าจะเป็นทีมงานนางรำนะครับไกลปันไดนะครับก็เดินทางมารำถวายครับเพราะว่าครับก็เป็นมือโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็รำอยู่วัด ป่าบันมืดนะครับ ครับผมแล้วก็ยามมื้อเช้านะครับก็จังแม่นิพาพรแม่ปัทมาเกียนกนางกระตางสิครับหลายผู้หลายคนครับหรือว่านางรำหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาเพราะว่าจะเป็นเกกอบกุลจังสิกับเสียทองอกครับเป็นกามาซอยตลอดนะครับขอให้ได้โชคได้มานํกันพร้อมกับ FC บ่ว่าจะเป็น คุณแม่จอยไข่มดแดงแล้วครับคุณแม่ข้าวหมากใหญ่นะครับจะหา พระเข่าถวายปู่ว่าจะเป็นไข่มดแดงก้อยกุ้ง และก็ FC จากจังหวัดแพร่ภาคเหนือนะครับเพิ่นได้นำครับเพิ่นประยงคลิปเนาะครับเนาะแล้วก็ขนมครับมาถวายปู่นะครับก็สาธุสาธุให้ได้โชคไปนำกันกับเป็น FC เพิ่นเดินทางมาหลายปีแล้วละครับที่ร่วมบุญมาครับให้โชคมานำกันครับก็ติดต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะครับหลังจาก นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับขึ้นถวายปู่แล้วครับแม่ครู่สิมาสรุปให้และก็ทางช่องสิมาสรุปอีกเพียงหนึ่งครับก็รอติดตาม ไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มและก็ทุกช่องกราบขอสวัสดีครับ